ผมทอย Channel นะครับ วันนี้พบกับ Bumblebee นะครับ ก็อยู่ในหนังเป็นภาคที่สี่นะครับ ก็ร่างรถสวยงามนะ ตัวรถนี่สวยงามเลย แต่ทำไมเขาไม่ทำออกมานะครับ ในส่วนของงาน ที เอ นะครับ ที่เป็น อ่าร่างสีดำนะครับ Bumblebee สีดำ เงาวับเลยสวยจริงๆนะครับ ก็ อ่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นงาน เค โอ นะครับ ตัวนี้นะครับที่ซื้อมาเพราะว่า อ่ามันสวย <laughs> ร่างรถมันสวยนะครับ ดูนะฮะถ้าทำสีนี่โอเคเลยได้มานานแล้วครับ ตัวนี้ได้มาสามปีแล้ว นะครับสามปีกว่านะฮะ นะครับ ได้มาราคาอยู่ที่อ่าห้าร้อยบาท นะครับ ออกมาใหม่ๆเนี่ยราคาแพงอยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อ่าร่างรถสวย แต่ร่างตัว Bumblebee ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมดูแล้วนะฮะไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ไม่สวยเลยนะครับ ผมก็เลยแปลงอยู่ร่างรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขนาดก่อนนะฮะ ขนาดนะครับก็ ร่างรถนะฮะอยู่ที่ สิบสาม จุดห้า เซนนะครับ อ่าในส่วนของ ฝากระโปรงนะอยู่ที่ ห้าจุดห้า เซนนะครับ ก็ อ่า ขนาดไม่ใหญ่นะครับ น่าจะอยู่อัตราส่วน ประมาณหนึ่งต่อ สิบนะฮะหนึ่งต่อสิบสูงประมาณ สิบแปด เซนนะครับ เหมือนงาน อ่า ไอรอนแมน แซด ดี Toy นะครับ ตัวนี้นะฮะ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีปืน ตรงนี้นะครับ ข้างในดูกองแกงมากนะฮะในส่วนนี้ ครับผมว่าก็โอเคนะ ก็ได้อยู่นะฮะระดับหนึ่ง นะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาแปลงร่าง ให้ดูกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหมในส่วนของร่างหุ่นนะครับ ครับในส่วนของการแปลงร่างนะครับ ก็เปิดในส่วนของอ่าตัว นี้ออกมาก่อนนะครับ ประตูออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ดันด้านหลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็คือขามันนะ อ่า ดันด้านหลังเปิดล็อกตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ อ่ายืดขา นะครับ ยืดขาออกนะครับ ยืดขาออกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ไม่ได้แปลงนานแล้ว แทบจะไม่ได้จับเลย <laughs> ในส่วนนี้นะหลายปี นะครับ อ่ายืดขาออกมาแล้วนะครับ ก็ในส่วนของตัว หัวนะครับ ดึงตรงนี้ออกก่อน ดึงล็อกตรงนี้ออกก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็อ่าเปิดนะฮะในส่วนตรงนี้ออกนะครับ เปิดล็อกตรงนี้ออกนะครับ เพื่อจะเอาอ่าตัว แขนออกมานะครับ ดึงล็อกออกมานะครับ ในส่วนนี้นะครับ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่า ไม่ได้แปลงนานแล้วนะครับ นะครับ ตรงด้านหลังก็พับนะครับ พับขึ้นนะครับ อาจจะมีฝืดๆหน่อยนะ ในส่วนนี้ นะครับ ครับ พับขึ้นนะครับ ตัวนี้จะมีตัว ตัวพับอยู่นะครับ พับขึ้นนะครับ ส่วนด้านแขนนะครับ ก็ปลดล็อกออกนะครับ ปลดล็อกออกก่อนนะครับ แล้วก็นะ ดันแขนออกมานะครับ อ่าเดี๋ยวนะ อ่าดันแขนออกมานะครับ อ่า ดันแขนออกมานะครับ แล้วก็ เอาตัวด้านเนี้ยนะฮะด้านหน้านะครับ ลงมานะครับ ตัวด้านหน้า ลงมานะครับ นะครับ จากนั้นแล้วก็เอาตัวนี้นะครับปลดล็อกนะครับ ให้หัวขึ้นมา ดันลงไปนี่ นะครับ จะได้ออกมารูปแบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวปรับขานิดนึง นะครับ ปรับขานะฮะ จากนั้นแล้วก็ดัดแขนหน่อยครับ ดัดแขนหน่อยพลาสติกอาจจะเป็นพลาสติกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ ดัดแขนนิดนึง ครับ จากนั้นก็เอาตัว หน้าอกเนี่ยฮะมาติดกับตรงกลางนะครับ อ่า อ่า ก็พับตรงนี้ลงมานะครับ ด้านหลังนะครับก็ดัน ดันตรงนี้เข้านะ ดัน เข้าไปนะเป็นหลังเต่า นะครับ นะครับ นะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องนะครับ ครับจากการแปลงแล้วนะครับหุ่นมีขนาดความสูงนะครับอยู่ที่ อ่าสิบ ถ้ารวมปีกด้วยนะครับอยู่ประมาณสิบห้าเซนนะครับตัวนี้ นะครับ ก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับตัวนี้ก็ ตั้งได้เพราะช่วงขานี่มันโอ้โห ยาวเหลือเกิน นะ ช่วงขายาวเหลือเกินนะครับแต่ก็หนักหลังหน่อย นะครับ ก็รูปทรงไม่สวยนะ เพ้นสีก็จะไม่สวยแล้วผมดูแล้วนะครับ แล้วก็หน้าอกนี่เอามาล็อกแค่ตรงนี้เองอืมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็แปลงเป็นร่างรถผมว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ในตัวนี้ ปืนให้มาก็มีอาวุธมีแค่นี้นะครับ ติดด้วยอาวุธติดด้วย ในส่วนนี้ ก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับร่างรถสวยกว่านะครับ อ่าหมุนโชว์อีกรอบหนึ่งนะ รูปแบบดีไซน์ต่างๆนะครับ ถามว่าทำสีสวยไหมก็ ก็พอได้ ก็พอได้นะครับแต่ว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ร่างรถเอาไปพ่นสีดำเงาเนี่ยโอ้โหผมว่าสวยเลย นะครับในส่วนนี้ นะครับ อาจจะแปลงร่างทุลักทุเลหน่อยต้องขออภัยนะครับเพราะว่าสามปีแล้วไม่เคยแปลงเลย นะครับอาจจะมั่วๆหน่อยนะครับ ทดสอบนี่ในการลองเพ้นสีลงสีต่างๆก็โอเคครับไม่แพงเท่าไหร่ตอนนี้ก็น่าจะตกเหลือ สองสามร้อย แล้วมั้งครับ ในส่วนของงานจีนนะครับ หรือเอางานจีนตัวใหม่ก็ได้ที่ออกมานะครับ โอเคครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ